สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม full mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติม ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ full mag นะครับ ในเร็วนี้ก็ มี FC นะครับสอบถามเข้ามานะครับ แล้วก็คำถามในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เป็นคำถามที่ผมเองนะฮะก็เคย วิตกเหมือนกันนะครับ ว่าจะซื้อแบบไหนดีนะครับ คำถามแบบนี้นะครับมี FC หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่กำลังจะซื้อปืนสักกระบอกหนึ่งนะครับ ก็ถามกันเข้ามาเหลือเกินนะครับว่า แอดครับจะซื้อปืนกระบอกแรกซื้อลูกโม่หรือว่าเป็นแบบแมกกาซีนดีครับ ก็ถือว่าเป็นคำถามที่มีประโยชน์ต่อผู้ใช้อาวุธปืนนะครับ ต่อผู้ที่กำลังจะซื้ออาวุธปืนนะครับ ก็มาลองดูวิธีแนวทางวิเคราะห์ของผมดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งก็มาลองเปรียบเทียบดูกันแล้วกันนะครับ ว่าท่านใดที่กำลังจะซื้อปืนกระบอกแรกนะครับ ก็ควรที่จะดูคลิปนี้ไว้ เป็น เบื้องต้นนะครับ เอาแบบแรกกันก่อนเลยกันแล้วกันนะครับ ว่า จะปืนลูกโม่นะครับ ปืนลูกโม่นั้นเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะมีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานนะครับ
ด้วยกระสุน ทดสอบศูนย์ก่อนนะครับ
ยาวนานกว่าปืนกึ่งอัตโนมัตินะครับ
ที่การ
ปืนลูกโม่นั้นมีการพัฒนาการมาอย่างยาวนานตามที่บอกข้างต้นนะครับ ตั้งแต่ปืน single action นะครับ จนพัฒนามาเป็นปืน double action นะครับ เปิดโม่ออกมาด้านข้างได้ในรุ่นปัจจุบันอย่างที่เห็นกันนะครับ ปืนลูกโม่เป็นปืนที่มีกลไกค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะครับ
แต่น่าจะสั่นๆ
เชื่อถือได้อย่างสูงนะครับ ไม่ว่าเป็นเด็กนะครับ
อีกหนึ่งนัดนะครับ
หรือผู้ใหญ่นะครับ หรือผู้ที่ไม่เคยมีการ ฝึกการใช้อาวุธปืนมาก่อนเลยนะครับ ปืนลูกโม่นั้นก็สามารถที่จะ
นะครับ
ทำการยิงได้อย่างง่ายดายนะครับ ยิงง่ายนะครับ ตรวจสอบง่ายนะครับ ว่ามีกระสุนอยู่หรือไม่นะครับ นั่นก็คือข้อดีของปืนลูกโม่นะครับ ที่เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะรับรู้นะครับ ส่วนข้อเสียของเขาก็มีแค่ไม่กี่เรื่องหรอกครับ อย่างเช่นเรื่องนี้ฮะ วงกระสุนอย่างเงี้ยนะฮะ ถามว่าวงกระสุน6นัดอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าจะใช้เพื่อ ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินนะครับ หรือว่าจะใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของพี่ๆตำรวจทหารฝ่ายปกครองนะครับ ถือว่าเพียงพอไหมนะครับ จะน้อยก็ไม่น้อยนะฮะ
ไปดูเป้าก่อน
มันจะมากก็ไม่เชิงนะครับ จะน้อยก็ไม่ใช่นะครับ เตรียมบรรจุ กระสุนเป็นแหนบๆไว้อย่างเงี้ยนะครับ สำรองออกไปนะครับ ผมเชื่อว่า
แต่ว่าผม
น่าจะเหลือเฟือนะครับสำหรับปืนลูกโม่ที่มีวงกระสุน
ประมาณนี้แต่ ไม่มั่นใจว่า
6 นัด 7 นัดนะครับ
เป็นนัดแรกด้วย
ข้อดีและข้อเสียก็กล่าวโดยคร่าวๆนะฮะ ก็ลองพิจารณาของความจำเป็นของแต่ละบุคคลดูนะครับ
น่าจะ 15 บาทนะเนาะฝรั่งมันจะตั้งมาจากโรงงาน
อันดับถัดมานะครับปืนแมกกาซีนนะครับ ดังเช่นที่วางอยู่ตรงหน้านะครับ ปืนแมกกาซีนนะครับ ผมก็จะไม่เจาะจง ว่าเป็นแมกกาซีนรุ่นใดยี่ห้อใดนะครับ ก็จะกล่าวเป็นแค่รวมๆนะครับปืนแมกกาซีนนะครับ ปืนแมกกาซีนนั้นก่อนที่จะ ทำการยิงได้นะครับท่านเองจะต้อง บรรจุกระสุนลงในแมกกาซีนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วค่อยนำเข้าตัวปืนนะครับ ซึ่งก็ต้องมีขั้นตอนของการทำงานของเขานะครับซึ่งจะต้องเรียนรู้นะครับ ปืนแมกกาซีนถ้าใครไม่ได้รู้การทำงานไม่รู้การใช้เลยนะฮะจะใช้งานเขาไม่ได้นะครับ ต้องเรียนรู้การใช้งานฟังก์ชันของเขานะครับสำหรับปืนแมกกาซีนนะครับ
อีก5นัด
ปืนแมกกาซีนนั้น
พร้อมยิงนะฮะ
เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะพกพาได้อย่างคล่องแคล่วกว่าปืนลูกโม่นะครับในมิติปืนที่ลำกล้องยาวเท่าๆกันนะครับ ข้อดีนั้นตามที่บอกนะครับคือพกพาได้คล่องตัวนะครับ บรรจุกระสุนนะฮะชุดใหม่นะครับได้รวดเร็วนะครับแล้วก็มากนัดกว่าด้วยนะครับ นี่คือปืน.45นะครับขนาด 11 มิลลิเมตรนะครับ นี่คือซองกระสุนหรือว่าแมกกาซีนของเขานะครับ วงกระสุนก็7นัดนะครับหากจะบอกว่ามากกว่าลูกโม่ใน1นัดก็ได้เปรียบไหมนะครับบางคนก็บอกว่าได้เปรียบบางคนก็บอกว่าไม่เป็นไรนะถือว่ายุ่นหยวนกันไปนะครับ ตามที่บอกปืนแมกกาซีนจะต้องมีการศึกษาเรียนรู้ฟังก์ชันของเขานะครับแล้วก็
เริ่มยิง
ถ้าไม่อย่างนั้นจะใช้งานเขาไม่ได้นะครับ แล้วก็เรียนรู้การทำงานอันบกพร่องของเขานะครับอย่างเช่นกรณีบางกรณีที่เขามีปัญหานะในเรื่องของการเลือกกระสุนนะครับเขาขัดลำนะครับเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้แล้วก็แก้ไขให้ได้ด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นี่เองครับที่ทำให้มือใหม่ๆหลายๆท่าน อาจจะมองว่าเป็นเรื่อง ไม่อยากเข้าไปศึกษาเลยนะฮะ
5นัดนะครับ
ไม่อยากเรียนรู้เลยล่ะไม่อยากใช้ละปืนแมกกาซีนใช้ลูกโม่ดีกว่านะฮะ ก็แล้วแต่มุมมองของคิดแต่ละบุคคลนะครับ
พร้อมยิงครับ
ข้อดีของเขานะครับก็ตามที่บอกนะครับก็คือ พกพาได้แนบเนียนนะครับ บรรจุกระสุนแล้วก็เปลี่ยนชุดกระสุนชุดใหม่ได้รวดเร็วนะครับ การทำงานนั้นผมว่า ก็โอเคนะครับในปัจจุบันนี้นะครับข้อติดขัดบกพร่องนั้นถือว่าน้อยมากๆนะครับ นี่นะครับ
เคลียร์ครับ
ถือว่าใช้งานได้อย่างดีนะครับสำหรับปืนกึ่งอัตโนมัติในยุคปัจจุบันนี้นะครับ
ยาว 10 เมตรนะครับ
ข้อดีข้อเสียนะครับผมไม่อยากจะพูดเจาะจงถึงเรื่องประเด็นนี้มากมายนะครับ
2 3 4
พูดแค่ว่าเปรียบเทียบนะฮะ มิติของเขานะครับการทำงานนะครับแล้วก็ความเชื่อถือได้ของปืนในยุคปัจจุบันนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่า 100% นะครับสำหรับข้อผิดพลาดนะครับ การตัดสินใจของแต่ละท่านก็เป็นเรื่องของที่ แต่ละบุคคลนะครับ ว่าจะตัดสินใจเอาอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกโม่หรือออโต้นะครับ ก็จัดว่าดีทั้งคู่นะครับ ใช้ให้เป็นใช้ให้คล่องนะครับ ใช้ให้ถูกต้องนะครับ ก็จัดว่าเป็นปืนที่ มีสมรรถนะดีทั้งคู่นะครับ แล้วก็เชื่อว่านะครับว่าสำหรับท่านที่ บอกว่าจะซื้ออาวุธปืนสักกระบอกนะฮะ ผมเชื่อว่าไม่เพียงพอแน่นอนนะฮะอย่างน้อยอนาคตท่านจะต้องซื้อเพิ่มอีกหนึ่งกระบอกนะฮะ เชื่อว่าปืนดูดปืนนั้นมีเรื่องจริงนะครับ มันคือเรื่องจริงนะครับ กระบอกเดียวไม่มีวันพอหรอกครับ ก็อาจจะมีลูกโม่ด้วยมีแมกกาซีนด้วยก็ แล้วแต่ความสามารถแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ก็ตามที่บอกนะครับว่าถ้ามันตัดสินใจยากลำบากนะครับ ก็เอามาทั้งสองอย่างนะครับ ง่ายดีนะฮะจะได้ไม่ต้องเป็นปัญหาให้เราต้องคิดอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะบางทีมันคาใจแล้วมันไม่จบไม่สิ้นสักทีนะฮะยังไงต้องขวนขวายเอามาให้ได้นะครับ แล้ววันนี้ก็มาทำคลิปเปรียบเทียบนะครับ การทดสอบเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ว่าเจ้าปืนลูกโม่หรือปืน แมกกาซีนเนี่ยมันการทำงานเป็นยังไงนะครับ พื้นฐานของเขามันเป็นยังไงนะครับ แรง recoil นะครับของเขาก็เป็นประมาณใดนะครับ ก็ลองดูไว้คร่าวๆนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ ถ้าเกิดท่านใดมี คำถามประการใดนะครับ หรือมีความรู้ดีๆนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ แล้วก็ผมจะได้รู้ด้วยนะครับ FC ที่ติดตามก็จะได้รู้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยหรือรีวิวกันก็อย่าลืมติดตาม ส่วนวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับผม สวัสดีครับ